สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีช่วงสายๆนะ สิบโมงครึ่งแล้วครับ นี่ก็ภารกิจนี่ก็ มาเพาะเมล็ดพริกครับ พริกด่างกับพริก เขียวเนาะ พริกด่างเนี่ย พริกด่างเนี่ยก็ ลูกมันจะวงรีอย่างนี้ครับ เพาะไปเยอะแล้วครับ เพาะในกระถางเนี่ย ขุยมะพร้าวผสม ผสมกับนั่นเอาเอา ขุยมะพร้าวผสมกับ ดินทรายครับ ส่วนนี้ก็พริก เขาเรียกพริกอะไรเนาะ พริกขี้หนู ลูกใหญ่ๆนั่นแหละครับเนี่ย พริกขี้หนูเขียว ปลูกสองแถวเนี้ย แบบเนี้ย ส่วนนี้พริกด่างเราหยอดเมล็ดแล้วครับ พริกด่างเราหยอดเมล็ดแล้ว เอาเมล็ดมันก่อนเนาะ เราจะหยอดหลุม หลุมละสามเม็ด สี่เม็ดก็ได้แล้วแต่ จะใส่ เพาะไว้ปลูกเองเนาะ ปลูกไว้กินเอง ใช้เวลาว่างเนาะ เพื่อ ว่าจะได้เอาไป ได้เก็บ ได้ได้เก็บเกี่ยว นี่ นี่ลูกเยอะเลย เม็ดเยอะเลยเนี่ย ลูกหนึ่ง เม็ดเยอะ เจาะรูก่อนเนาะ เจาะรูเล็กๆเนี่ยขนาดนี้
เอาโค้กแก้วนึง เงียบ
ส่วนฝั่งนี้เราปลูกแล้วเนาะ เราเราหยอดเมล็ดแล้วฝั่งนี้ ปิดรูไว้แล้ว ฝั่งนี้เป็นพริกด่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแถว ส่วน พริกขี้หนูนี่ก็ หยอดสองแถวเนาะ สามเม็ดพอเนาะ อ้าว สามเม็ดพอ นี่ หยอดไว้สามเม็ดครับเนี่ย แล้วแต่จะใส่เนาะ ถ้าไม่พอก็สองเม็ด นี่ หยดแบบนี้แหละครับเนี่ย จะพอไหมเนาะ มีหลายรูเอาสองเม็ดไปก่อนเนาะ สองเม็ดก่อน เดี๋ยวยังจะไม่พอ นี่สองเม็ด สองเม็ด อืมสองเม็ดครับ เดี๋ยวขออนุญาตหยอดเมล็ดเล็กก่อนครับ หยอดเสร็จแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคนนี่ อันนี้ก็สามสามเมล็ดเนาะ บางหลุมก็สองเมล็ดเนาะ เพราะว่าเรามันมีเราเก็บไว้เยอะอยู่แต่เหลือแค่สอง สองเม็ดเนาะ สองเม็ด หยอดเมล็ด หลุมละสามหลุมละสอง เนี่ยพริกขี้หนูครับแถวเนี้ย แถวนี้ก็ห้าแถวนี้ก็ พริกด่าง นี่พริกด่าง เป็นรูปวงรีอย่างเงี้ยนะครับพริกด่าง เป็นพริกประดับ ร้านประดับสวน นี่ปลูกไว้หน้าระเบียงบ้านก็ได้เนี่ย ลูกดกดีครับสวยงามพริกด่างเนี่ย ปิดรูมก่อนเนาะ เอามือจิ้มจมน้ำ เราเพาะไว้ แค่ปกปิดให้มันงอก จะได้ไม่เน่า รดน้ำให้ชุ่มก่อนค่อยหยอดหลุม เดี๋ยวเมล็ดพริกมันจะเน่าก่อน นี่ แค่ปิดไว้ในนี้เฉย เพาะก่อนค่อยปลูก ช่วงนั้นเราไปปลูกเลย มันยากที่จะเกิดไปถมไว้ในดิน แล้วดินมันแห้ง มันไม่เกิดเลย เอาเพาะนี้ก่อน แค่นี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน เพาะเมล็ดพริก ขี้หนู พริกด่าง เอาไว้ปลูก ในสวน สวนริมคลองนี่แหละครับ ข้าง ร้าน น้ำขายน้ำอัดลมนี่แหละครับ เอาไว้ เก็บ เวลาเราเก็บกะเพราก็ พอได้เก็บพริกไปด้วย พอเอาไว้นี่แหละ ในร่มนี่แหละ เดี๋ยวไปดูกะเพราก่อนเนาะ ดูกะเพราใบแมงลัก ต้นแมงลักเนาะ ตะไคร้เราปลูกไว้ เนี่ยครับ วันนั้น ดอกเยอะ แต่เราตัดดอกออกแล้ว นี่ นี่ แต่เรา ตัดดอก ตัดดอกกะเพราออก เนี่ย อย่าให้มันแก่ครับเนี่ย เวลาดอกมันขึ้น เราต้องเด็ดออก เด็ดออกแบบนี้ครับเนี่ย จะได้ต้นมันไม่แก่ นี่ เราเด็ดออกแบบนี้ เนี่ย เด็ดทิ้งเลย ไม่ต้องเสียดาย นี่ เราเด็ดออกหมดเนี่ย อันนี้มันมันเริ่มจะออกดอกอีกแล้วเนี่ย มะเขือนุ่น ต้นมะเขือก็เราใส่ปุ๋ย เรื่อยๆครับ ใส่ปุ๋ยวันนั้นก็ฝนตกชุ่ม ก็เลยเขียวๆหน่อยเนาะนู่น ต้นแมงลักนั่นเนี่ย เราเด็ดดอกออกหมดแล้ว ก็เลย โดนฝน โดนฝนแล้วก็หว่านปุ๋ย ชุ่ม แล้วก็ ดูสวยงามอีกแล้ว อีกรอบแล้ว ต้นเก่าไม่ต้องทิ้ง ไม่ต้องถอนทิ้งครับ เนี่ยเด็ดแต่ดอกมันออก เดี๋ยวมันจะแก่ แก่ ต้นมันจะตาย ถ้าแก่แล้ว เมล็ด ช่วงที่เราตัดทิ้งก็เนี่ย เราโยนทิ้งแถวนี้แหละ ให้มันงอกใหม่ ก็ประมาณนี้แหละครับ ตะไคร้เนี่ยเราปลูกไว้ ปลูกเอาไว้กินเองเนาะ พืชผักในสวนครัว ริมคลองนี่แหละ ปลูกในที่ ถนน <laughs> ที่สาธารณะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ แถวนี้เราจะ ปลูกเหมือนกันแหละแถวนี้ แต่เมล็ด เมล็ดกะเพรา เมล็ด ใบแมงลักก็อยู่แถวนี้แหละ ใบยอครับ สวัสดีครับ เอาปุ๋ยมาหว่านด้วยเนี่ย ได้ปุ๋ยมาหว่าน นั่นปุ๋ย โรยอย่างเงี้ยแหละครับ ฝนตกมาก็อยู่แถวนี้แหละ หว่านแบบนี้แหละครับ สวัสดีครับผม ขออนุญาตหว่านปุ๋ย พืชผักก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ปลูกผักไว้กินเอง แซ่บๆ